แดงห่วงยืนของแหงแกมาแฝงพื้นตัวเก็บตามันเชื่อบ่ได้ถ้าผู้ชายย้อนเข้ามาจะตั้งแต่ดับทักมามาบอกสัญญา ให้ เฮาเพ้อ มาพี่ลูกหลานมาพี่ เสียงดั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 ง
พ่อใหญ่เลินก็มาจ้ะ ปลาปู เต้าน่ะ ว่าแล้ว
จำนนให้จีขัวใส่บอกกับหัวใจแข็งลูกใส่เธอ อย่าเพ้อว่าเป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงแต่อายอย่าเห็นน้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่ดีแต่สามียอมรวมทางเดิน สิฝืนจนเอิกเพิกเลินสู่เสินหาอายเรื่อยไป ยอมไอ้ยาดาปล่อยย้อนตำต้อยน้อยวาสนา สะพายคนนอกสายตาสิสู่ให้ยายอมรับจนได้ แห้งไอปันตาก็ยอมห่างป่าไปเอาผัวใหม่ทุกคืนนอนก็ลูกสายบอกกับหัวใจบ่ได้นอนกอดยา
เอาเต้น
ยอมไอ้ยาดาปล่อยย้อนตำต้อยน้อยวาสนา สะพายคนนอกสายตาสิสู่ให้ยายอมรับจนได้ แห้งไอปานตาก็ยอมห่างป่าไปเอาผัวใหม่ ทุกคืนนอนก็ลูกสายบอกกับหัวใจบ่ได้นอนกอดยา ป้อนลูกหลาปอกงามโลด
เอาไปต่ออาจารย์นักดนตรี สาวขัวเซ่บัดนี้ขอบอกไปทางอีโบเอเมเบอร์จะบวชทุกคนก็แล้วกันเด้อ ตัดบ่ได้ก็บอกกันเด้อ
อยู่กับน้องจริงไม่ได้ อย่าว่าเป็นครูอยู่กับน้องจริงไม่ได้ฟ้ามาแต่งไว้ไว้ ผู้สาวยุคใหม่โลกมี ผู้สาวหอบสองน้องเคยมีผัวอันมาเคยมีครอบครัว ปากผัวมาหลายปียังส่งคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้มาโอยมียังส่งคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้มาโอยมีหากเป็นไอ้บอตีน้องก็ยินดีจะแต่งงาน บ้านนี้ผู้สาวหอบสองหลาย น้องสวยน้องงามขนาดหุ่นหุ่นห้อยห้อยกินข้าจะขอเป็นทาสป่าไปอยากมาเป็นคู่อยู่กับน้องจริงหรือได้ อยากมาเป็นคู่อยู่กับน้องจริงหรือได้ว่ามาแต่งไว้ไว้ผู้สาวยุคใหม่โลกนี้ ผู้สาวหอบสองน้องเคยมีผัวอันมาเคยมีครอบครัว ปากผัวมาหลายปียังส่งคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้มาโอยดียังส่งคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้มาโอยดีหากเป็นไอ้บอตีน้องก็ยินดีจะแต่งงาน แต่งงานก็เป็นบ้านบ้านยาวกับข้ามเด่นหากันบ้านยาวกับข้ามเด่นหากันวันขึ้นว่าพระวนาสมังวันขึ้นว่าพระวนาสมังขอบคุณพระขอให้น้ำใจผู้ไปขาดแต่ใจแข็งแข็งแข็งจะไปใส่ใจแข็งแข็งแข็งจะไปใส่อย่ายังง้อไว้รักกันตามแฟนฉันขึ้นบ้าน จากต่างแดนสิเกินบ้าน น้อง ฟ้าเขาขึ้นดี เอาก่อนอื่นจิตนากับขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องเพื่อสุขุสุขคนกันแล้วกันนะแม่เนาะสิ่งที่ลืมบ่ได้ อ่าพี่น้องทางบ้านนะดู ดีใจพี่น้องที่ได้มาใส่ทางอีพ่ออีแม่บ้านเฮาพิเศษขอบใจทางอีพ่ออีแม่ที่มาเป็นแห่งเสียแห่งใจแล้วกันนะแม่เนาะขอบใจพี่น้องมาแต่บ้านหนองบัว
เซ็กซี่นะคะ จะเลือกเอาตัวไหนคะ นี่ ชุดนี้งามมีน้อย เออ <laughs> มันก็โตน้อยพออยู่ ร้านขายเสื้อผ้าพี่น้อง ร้านขายของก็หลายหลายจ้ะ มาเบิ่งหมอลำเรื่องก็ได้หมอลำมันคณะคณะน้อยหนึ่ง มาบดเฮือนเด้พี่น้องนางนะมาบดเฮือนเขาจะรวยเขาจะรุ่นเขาพี่เขาพญาลน ยังลอยยังพญาลน เพิ่นกับพาเมียเพิ่นมาเบิ่งรำเรื่องพี่น้องมันฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาอืม เนาะคนหลายเนาะอยู่นี่เนาะ ละวงได้ค่ะ มีจักโต๊ะ มีจักโต๊ะ หลายโต๊ะแต่มีคนอยู่บ่ล่ะ ไปไปนั่งไปนั่งบ่สิพาไปนั่ง ไปนั่งไป โต๊ะละวงหุย ไป น้อง พาผู้ใหญ่เลิศไป อันยาวลำวงเพราะว่ามีลำวงพร้อมมีหมอลำเรื่องพร้อมจ้าตามมาค่ะ หมดแป๊บนะ
ไม่ใช่ลำวงนะ
แป๊บนะ พี่น้อง ผู้บ่าวบ่มีกับควงอ้ายนี่แหละค่ะมึงกับควงปูมึง
ฝุ่นกระเดกกระเดือ มามามาตามไปเบิ่งลำวงจะมีคนบ่พี่น้อง มีคนบ่ล่ะเฮ้ย มีคนอยู่บ่
มีเจ้าคนนาย
ฮะ โอ้ย
ไป
โอ้ยนักร้องนะนะ นักร้อง มีแต่คน
คิดมาบอกเคยหวั่นไหว ยังหักน้องอยู่ ยอดสู้เจ้าอย่าหลายใจ
อ่ะยาวยาวยาวไป
ถึงเฮาจะอยู่ห่างไกล ห้องหัวใจขอให้ตรงกัน
แล้วแบบเบียบอ่ะ
ใจอายใจน้องสองใจเฮาให้กลมเกลียว จะมีซึ่งวันคดเลี้ยว
น้องแก้มใสเลยนะ
บิดเบี้ยวให้หัน ขอให้เหมือนเก่า
พ่อละวง
ครั้งหักเอาเคยอยู่
มาเริ่มมาพ่อละวงน้ำกันมา
ร่วมกัน ดังในค่ำคืนนั้นที่เฮาสองหักกันซึ้งใจ
มีจักคนอะจักตัวนี่นะ
ขอฝากสัญญา ใจอายใจน้องสองใจเฮาให้กลมเกลียว จะมีซึ่งวันคนเลี้ยว
โอ้ยปิดเปีย
บิดเบี้ยวให้หัน ขอให้เหมือนเก่า
เจอหมู่อีกแล้วป่ะ
ครั้งเราเคยอยู่ร่วมกัน ดังในค่ำคืนนั้นที่เฮาสองหักกันซึ้งใจ ขอฝากสัญญา นี้มาพร้อมกับเสียงเพลง
ผมมีไปพ่อนพ่อนเอง
ให้สาวนะแกจงเก่งอย่าเป็นนักเลง
มาอุดหนุนเขาอะ
ว่าหานใจสาย นาแกสายฝากหัวใจ
สามร้อย สามร้อยสาว
ของผู้ชายเริกสาว นาแก
กระป๋องเท่าไหร่เนี่ยนะ คือว่าแล้วเขาขายในวงมันก็แพงกว่าล่ะ
นั่งนั่งก่อน
มานั่งมานั่ง
สบายดีเลยกับพี่น้องนั้น น้องยอเด้อสบายเด้อสบายดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยสุขเด้ออ่าเซิร์ชเข้าไปนั่งตั้งเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวม้วนม้วนเอากันกันแล้วกันเด้อวันนี้เด้อ เฮ้ย
คนกำลังมา
อยู่ไหน มันมามันลงมาแล้ว
เชื่อ
ได้ได้ไปลาดมัน
อ้าวก็ถือว่าเนาะพี่น้องแขกเข้ากันนี่ก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามาแล้วพี่น้องเนาะ
ไปลาดมันนั่นแล้ว
บอกหลายๆพี่น้องเลยพี่น้องเลยเนาะ
อยากเมื่อเลยเนี่ย
เอาก็ถือว่า
ไหนก็อยากเมื่อแล้ว
เนาะบ่ว่าอย่างไร
โอ้แม่นเลยแหละฮ้อน
อ่า ว่าเป็นไรมันยาวมันยืดประมาณพี่น้องเวลาเวลาก็ถือว่าสิอ่าจากดึกๆได้จังหน่อยนึงแล้วเนาะ
ฮอดนั่นแล้ว น้ำมันไป
ไขมัน
อากาศก็เริ่มสิเย็นมาแล้วเนาะ
ไขมันมันออก
บัดนี้ก็จะได้จัดรอบระวงสามัคคี
นั่นเด้
รอบปฐมฤกษ์เด้อให้ทั้งการนำเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นเด้
ระวงสามัคคีรอบต่อไปนี้ขอจัดเป็นเกียรติให้แก่ ท่านสายคอนเลขาเด้อเลขา นายบ้านนาดูและกาสองนี่กับแม่ทานไปวัน
พอแล้ว
ที่เฮียมอดแล้วสันก็ขอเชิญแขกทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อมวนเชิญกันเด้อก็ได้
นอกวัดมี อันมีแล้ววงพี่น้องวงดนตรีจ้า จัดลำวงหอบลำวงนะจ๊ะ
ด้วย
ลำวงลาวจ้า
เอาครับสถานกกรเสริญแขกทุกทุกต่างมวลซื่นระบบสามัคคีพอเพิ่นมาเลิกได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นขอนุ่มหน้านอนหนาวเอายาวอาจารย์จวดจ้าเนาะมวนม้วนกันแล้วกัน
ลูกแม่พ่อใหญ่เลิน
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่าอย่างไรเพิ่นว่า ระบบสามัคคีขอเป็นเจ้าบ้านนุ่มหน้านอนหนาวรถเชื่อเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เอาฝากต้อนฝากต้อนส่งต่อให้กันแล้วกันเด้อ โอ้ยเด้นะ โอ้ยเด้นะน้องสาวกำนันกำนันฟังเด้อน้องเจ้าบ่เหลือเกินกันในลำเศร้ากันแต่น้องก็ไปมาน้องนะคำแต่คน แต่คนละตีเขาอยู่นะเดี๋ยวเกิดฟ้าดาดาดาคงน้ำกันในสาวนาไอ้ป่าเพียงแนวคงสุขไฟยามนอนคงเกิดกิสมานอนหนาวยังทรงคงฝ่าบ่หายหนาวกายไม่ถึงกายพออยู่พอตู้ไม่ตู้เพิ่นบอกให้พิงไฟแต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวไฟไหนพิงไฟกับว่าอุ่น ถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมมอนกับคุณเพียงกลางกับสองฟังมาปุ่นหน้าเลี้ยงละบนไปคงสิอุ่นไม่เบาเขาไม่ไปกับแฟนหักเกเรและตนได้เราเหมือนผู้ทงจะเตือนกันมันจอยบ่เดียวบ่เดียวกับมันจอยบ่เดียวลมมาเกี่ยวเดียวไฟไว้ติดในน้องน้ำพิงกับไฟอยู่ให้นะค่อยนองมองก็คุมหมอและสูงลมถักหมอนเสียงลมพัดตึงกระเดสู่หาใครน่าจะเมตตาตัวพี่แต่เราปีนี้ยังไม่มีคู่สองทนเศร้าใจเราวนมองทนเศร้าใจเราวนมองมันหนาวลมดอกก็เลยจะจองยังคอยให้น้องเสียว่าเห็นเลยค่อยสาวเล็กสาวน้อยอ้อยไตละที่เอา
ไป
อกหนุ่มบานนาหนาวอกหนุ่มบานนาหนาวกับฟังกับเราได้นอนหนาวต่อไปในปีนี้บ่มีแฟนเดียวเดียวบ่มีผู้มาเกี่ยวเดียวแต่มอนลบพัดตอนได้นอนเปียวเดียวนั้นได้นั่งไอ้สันไล่ดังไฟกลมกลม บ้านดงอารมณ์นาหนาวหนาวบ้านดงอารมณ์นาหนาวหนาวหนุ่มเนื้อหนุ่มมังก็นอนหนาวเกือบตายพวกพามันก็อดเพียงกายหนาวร้องในใจไว้หนาวในดงแดงแพ้มาทุ่มสมไฟอายบ่อุ่นแต่ก่อนคนจะว่าหนาวใจไฟป่าเดี๋ยวในว่างในนอนทนต่อไปมันหนาวใจหนาวก็โคงลงดินเป็นไปจอยน้องคอยนอนหลวงหนีไปคงไม่ซ้ำทำไมพี่คอยวันไหลเด้ไหลเด้วันจะใจว่าอ้อยคือไหลวันใจใจก็ว่าอ้อยคือไหลจนสิตายตั้งหนาวหลบว่าเอาใจซ้ำหลบพอเอา โอ้ยสายสมา เฮ้ยเฮ้ยเอามวนมวนน้ำกันเบิดสุขสุขคนกันเด้อ เฮ้เฮ้ บันทงอารมณ์นาหนาวบันทงอารมณ์นาหนาวน้ำเนื้อน้ำมักมานอนหนาวเกือบตา ผมพาวันก็หุ่นเป็นกายหนาวรักหนาวใจไว้หนาวในดอกแดงแพ้มาตุนสุมไฟอายผู้ตะบอดคนจังว่าหนาวใจไฟหวานเดี๋ยวเนี่ยว่าแต่นอนแคมต่อไปมันหนาวใจหนาวโตโหของลงเล่นปินไปไกลน้องคอยหนาวหลวงหนีไปคงไม่ซ้ำทำให้พี่คอยหวานหลายเด้หลายเด้หวานใจใจว่าอ้อยคือหลายหวานใจใจก็ว่าอ้อยคือหลายจนสิตายทนหนาวเราบ่เอาใส่ซ้ำหลดบ่เอา
เอา
ไว้สายประมาณ
โอ้ยมันตอบไฟอ่ะ โดดแสงไฟแล้วไม่ได้แล้วนั่นเด้อ โอ้ ยาวต่อ
อ่าก็ถือว่าผ่านพ้นไปสำหรับระบบความพิเศษความพิเศษก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ
เอาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อยากตายออกเลยบ่
เอาส่งแขกส่งแขกกันจังเล็กสักหน่อยเด้อ เอาโต๊ะเขาตั้งเรื่องน้ำกันเย็นๆจังเล็กสักหน่อย แล้วมาหมดมาซื้อน้ำกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องเลยเนาะ
ก็สมข่อยไปทางไหนเนาะบาดเนี่ย
อ่ะยาวอ่ะมาลายาวตัวไม่ไฟก็ยาวโลด
จะได้ประกาศหาผู้สวกเด้อบัดนี้
สู่เขาซองไอ้น้องสู่เขา โอ้เป็นไงเลิศทุกมวนเลย
เอาโจ๊กโจ๊กกันนอนฮอตกันเข้าไปเด้อ ส่งแขกเข้าโต๊ะเข้าตั้งกินน้ำเย็นๆกันจังเล็กจังหน่อย ผ่อนคลายผ่อนคลายแหงนะห่างกายเนาะพี่น้องเนาะ
เอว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 
เอาว่องแอลว่องแอลกันสักคนว่องแอลกันสักคนก่อนเข้าโต๊ะเขาตั้งว่องแอลกันไปสักคนเด้อ ผู้ใดสิแอลดีผู้ใดสิแอลคัก ผู้เห็นกันเมื่อนี้แหละ เมื่อนี้บุญกันเฮาเป็นเมื่อพิสูจน์แอลพิสูจน์แอลเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเป็นไงเลิศสัว พ่อปู่คือนั่งอยู่พ่อปู่นี่นะ
เอาเส้นกันงามๆเส้นกันงามๆเลยเด้อ
อ่ะเซิงจ้าเซิงจ้า ยาวค่ะยาวอยู่ ยาวจ้ะยาวยาว จะจัด
โอ้
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ย มีแต่พูดแอลดีๆมีแต่พูดแอลเก่งๆ
จ้าจวดจ้าจวดจ้า
เอาม้วนกันไปยาวๆม้วนกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ เอาแบบแบบนี้ม้วนเส้นกันยาวๆกันแล้วกันนะ คู่นั้นนั้นเป็นรองเท้า พี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเลยกว่านี้แปลกใจ อะไรกันแน่ หน้าห้องนอนร้องหาคู่สาว หรือใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าไร ยินเสียงรถยา จับจ้ามาจากทางใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีสายแนบในห้องนอน ใส่ ตัวคุยกันสำราญเต็มที่ ห้องเศร้าห้องนี้พี่ใจกันว่าเศร้าเดือก่อน พี่เป็นคนเศร้า แต่เขาเป็นลูก ปิดประตูลงคอนเขาคงนอนพบรอยพี่สาย ต้องลาห้องเศร้า ไม่อยากเข้า ก็ทางสวรรค์ สร้างแสบสั่งแท้นอดวงแดงแม่คนหลายใจ แก่ก่อน เศร้า ให้น้องสาว
โอ้ยยายรวยหมดวิ่งแล้วพี่น้อง
ใจของใจขาดว่างามแท้ละเบิ่งหน้าตางามย้อย ถึกใจแหงบ่ผู้บ่าวเมียปล่อยใจล่องลอยอยากหอมแก้มคนไทย อีแม่เจ้าเป็นงามปานไผมาพอ ต่างกันโพดผู้อยู่ต่างกันหลาย ตกข้า แม่นอีหลีบ่อายว่าอยากได้น้องสาวลาคน งาม ผู้บ่าวเมียปล่อยเมียเศร้าปล่อยเศร้าดาเมียเศร้าว่าไปมาจนข้างทางบอกกังวลยังดอกอายคนงามเมียเมื่อยตามเบาแท้แม่ละบ่นอ อีแม่ยกเพียงงามปานพระอินทร์มาพอต่างกันพอกับผู้อยู่หันต่างกันหลายลงทักมาแม่นนี่นี่บ่อายว่าอยากได้น้องสาวลาคน งาม ผู้บ่าวเมียปล่อยเมียเศร้าปล่อยเศร้าดาเมียเศร้าว่าไปมาจนข้างทางบอกกังวลยังดอกอายคนงามเมียเมื่อยตามเบาแท้ เนื้อบ่นอ
จบจ้า พักผ่อนพักผ่อนค่อยยาวไหมจ้า เราจ้ามาถึงนี้แล้วพาจากกันนะจ๊ะค่ะโดยสบายดีจ้ะค่ะ